สวัสดีครับพบกับช่อง เอ เอ็น อีกแล้วนะครับนะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Diy นะครับกับ เอ เอ็น นะฮะนะ วันนี้เรามา มีเครื่องทุ่นแรงครับนะมาช่วยเราสำหรับการทำงานที่ไม่ต้องใช้คนนะครับ ใช้คนเดียวนะฮะนะก็คือว่าก็คือว่าเรื่องของเรื่องนะครับนะก็ สร้างบ้านเป็นชั้นลอยนะครับนะแล้วมันมีความจำเป็นที่จะต้องยกไม้ขึ้นชั้นลอยนะฮะ ก็ไม้ตัวนี้ก็หนักหนักเหมือนกันแหละครับ ประมาณสิบกว่าโลนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันยกไม่ได้ยกลำบากมากนะเนื่องจากแผ่นมันใหญ่นะครับ แผ่น สองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะ จะยกมันก็ลำบากนะครับนะยกคนเดียวนะไม่รู้จะยกอีท่าไหนนะครับ ก็เลยมา Diy นะฮะครับตัวเครนยกของนะสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับนั่นอันดับแรกเลยนะครับ winch ครับ ตัว winch นะตัว winch ตัวนี้ก็ใช้ปอนด์น้อยๆก็ได้นะครับนะถ้ายกแค่แค่ของไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือรอกผ่อนแรงแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ไอ้รอกผ่อนแรงเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับ ย้ายตำแหน่งมันนะครับย้ายตำแหน่งของเชือกนะให้ไปอยู่ด้านหน้า เพราะว่าเราเราไม่สามารถเอาวินตัวหนักๆนะครับไปแขวนได้นะเพราะวินตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะเราก็เลยต้องใช้ตัวนี้ช่วยจากในรูปก็เห็นเลยนะครับนะผมโยงไว้กับตัวแปรนะครับ ตัวแปรกับตัวจันทันนะครับ ตรงนั้นมันต่อกันพอดีนะฮะน่าจะเป็นจุดที่แข็งแรงพอ จากนั้นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือตะขอเหล็กนะใช้เหล็กเส้นนะครับ มางอเอา แล้วก็ทำการยกไม้ใส่เลยครับ นี่ครับยกไม้นะฮะ ยกไม้แล้วเอาตะขอคล้องไว้เลยครับ มันต้องคล้องด้านหน้านะฮะ เพื่อที่เวลามันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะได้กระเด้ง มาให้เรายกออกไปจากตำแหน่งได้ นะ ตรงนี้ต้องต้องกลางๆนิดหนึ่งนะครับ balance มันจะได้ดีนะครับ สำหรับ winch ตัวนี้นะผม เอ่อ DIY เพิ่มนะครับ เป็นตัวรีโมท นะเป็นตัวรีโมทไร้สายครับ
กดกันเลย
แล้วก็กดกันเลยครับ นะ สังเกตว่าจะมีไม้สองอันนะครับ ไว้เป็นตัวประคองนะ พอยกขึ้นไปเลยครับ ตรงนั้นน่ะเป็นเป็นตะพักนิดนึงมันต้องมันต้องยกออกนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นไปติด นะเราก็ยกขึ้นไปเลยครับ พอยกขึ้นไปเสร็จแล้วทีนี้เดินครับ <laughs> เดินขึ้นบันไดนะฮะ ขึ้นบันไดไปเลยครับ บันไดไปนะครับ เสร็จแล้วก็ไปพยุงไม้ไม่ให้มันกระดกนะครับ นั่นแหละครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้มันจะเบาเลยนะครับนะ ก็หวังว่านะครับเครนยกของตัวนี้นะครับนะคงเป็นไอเดียให้เพื่อนหลายๆคนนะครับนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับขอบคุณครับ